นายมงคลสุระสัจจะครับ แสดงวิสัยทัศน์ก่อนที่จะมีการลงคะแนนเลือกประธานวุฒิ โดยบอกว่า นับตั้งแต่บรรจุเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ตำแหน่งปลัดอำเภอ ใต้สำนึกว่าแผ่นดินนี้ให้โอกาสมากมาย จึงตั้งตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่าจะอุทิศชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดิน รับใช้ประชาชนรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นปณิธานที่แน่วแน่ยึดมั่นมาตลอดและจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจนชีวิตจะหาไม่ แรงบันดาลใจก่อนที่จะสมัครเป็นสมาชิกสมาชิกวุฒิสภาคือความหวังที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อรับใช้ประชาชนแก้ไขปัญหาของคนในชาติ มงคลสุรสัจจะกล่าวต่อไปว่านับตั้งแต่วันนี้ จะตั้งใจทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่หวังไว้ และเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภามีความตั้งใจไม่ต่างกันคือการปฏิบัติหน้าที่ด้านนิติบัญญัติในฐานะสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องการให้ประเทศและคุณภาพชีวิตของคนไทยไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและดีขึ้นในทุกมิติ ซึ่งการทำงานของวุฒิสภาโดยมีประชาชนเป็นเป้าหมายอย่างตรงไปตรงมาจะนำไปสู่สิ่งนั้นได้ จึงต้องการเห็นสังคมไทยและคนไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน เราเห็นต่างกันได้แต่จะต้องไม่สร้างความแตกแยก จะเริ่มต้นจากความเป็นหนึ่งเดียวของวุฒิสภาแห่งนี้ที่เป็นองค์กรด้านนิติบัญญัตินำพาสังคมไทยเดินหน้าด้วยสันติวิธีรวมถึงการมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่เหมาะสมสอดคล้องกับคนไทยอย่างแท้จริง มงคลสุรสัจจะปิดท้ายว่า ชีวิตผมมาจากก้อนดินก้อนทรายเป็นเด็กนักเรียนอาชีวะเป็นเด็กวัด เข้าใจความยากจนข้นแค้นความเป็นคนไม่มีเส้นสาย ผมเติบโตมาในระบบข้าราชการด้วยการทำงานอย่างหนัก เป็นความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการประสานงานกับพี่น้องประชาชนทั้งในชนบทมาตลอดชีวิต เมื่อเกษียณราชการไปทำไร่อยู่ในชนบท เพราะฉะนั้นจึงทราบดีและเข้าใจความรู้สึกของสมาชิกวุฒิสภาและเข้าใจปัญหา ยืนยันว่ามีประสบการณ์อันยาวนานและมีเพื่อนอยู่ทุกหมู่เหล่า ดังนั้นเชื่อว่าสามารถที่จะเข้าใจและทำงานร่วมกับทุกคนได้ และพร้อมใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มีประสานกับทุกคนให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เร็วที่สุด พร้อมกับเชิญชวนทุกคนก้าวเดินไปพร้อมกัน เพื่อให้วุฒิสภาแห่งนี้บรรลุผลความเป็นสภาของสามัญชนจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆ นี่คือวิสัยทัศน์ของมงคลสุรสัจจะ เรียบง่ายงดงาม ไม่สร้างความแตกแยกและให้เกียรติแก่ทุกคน ไม่มีสวพันเก่าพันใหม่ ไม่มีการบอกว่าใครไปรวมหัวกันไปหัวกันหรือไปชี้นำกัน เพราะทุกกลุ่มก็ทำอย่างนั้น แม้กระทั่งกลุ่มของนันทนานันทวโรภาสก็ไปประชุมกัน ไปรวมหัวกัน ไปชี้นำกันเช่นเดียวกัน สิ่งที่มงคลสุรสัจจะมีมากกว่านันทนาอย่างเห็นได้ชัดสองประการ ประการที่หนึ่งคือให้เกียรติทุกคน ไม่ไปด้อยค่าคนอื่น ว่าเก่าว่าใหม่ ว่าหัวว่าไม่หัว สอง เป็นคนที่ไม่สร้างความแตกแยก ประกาศชัดว่าจะประสานความสามัคคี ให้สมาชิกวุฒิสภาเป็นหนึ่งเดียว และทำงานเพื่อประชาชน ประเทศชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จึงไม่แปลกใจหรอกครับ ที่คะแนนของมงคลสุรสัจจะจะท่วมท้นกว่าสวปากดีที่ได้มา สิบเก้า คะแนน และยังไม่วายออกมาเอะอะจิกกัดนะครับ